ร้อยใช่ไหม
เออเนี่ยมันสกปรกเดี๋ยวจะว่าลุง
ครับนี่คือลุงคนที่ผมได้มอบรถเข็นให้เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้ลุงได้เข็นรถเข็นคันนั้นเข้ามาเก็บขวดเก็บของเก่าที่ร้านอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปสอบถามดูนะครับว่าหลังจากที่ลุงได้รถเข็นไปเนี่ยทำให้ลุงสะดวกง่ายแล้วก็ทุ่นแรงลุงได้มากน้อยเพียงใดนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับลุงดูครับผม
เออ เดี๋ยวก่อน ถ้าวันนี้เอาไปไม่หมดเดี๋ยว พรุ่งนี้มาเอาได้ไหม
ได้
เออ
ได้
พรุ่งนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้ใช่ไหม
เออพรุ่งนี้
จะได้เตรียมรถมา
เออเนี่ยจักรยานเนี่ย เข็นสบายเลยหลาน
อันนี้คือคันนั้นใช่ไหมเนี่ยซ่อมมาแล้วใช่ไหม
ซ่อมมาแล้ว
เป็นไงบ้างใช้ดีไหม
เข็นดี
โอ้โห
เนี่ยทำมัน150
ทำมา 150
เอ๊ะเออได้เปลี่ยนยางใน
เปลี่ยนยางใน
เออ เข็นสบายเลย
ง่ายง่ายง่ายกว่าเดิมไหม
งั้น ง่ายกว่าเดิม
ง่ายกว่าจักรยานใช่ไหม
มัน
จักรยานมันได้น้อยเหรอลุง
ได้น้อยไอ้นี่มันได้เยอะ
มันได้เยอะ
ถึงน้ำใจเลยถึงน้ำใจเลย
<laughs>
น้ำตาไหลเฉยเลย
ตอนนี้ขายเอาไปขายเนี่ยมันก็ได้ขึ้นมาวันเท่าไหร่รายได้ขึ้นมาเพิ่มอีกหน่อยนึงไหม
มันก็ได้เยอะขึ้นมาหน่อย
อ๋อก็ยังพอได้อยู่ได้กินขึ้นเนาะ
ถึงน้ำใจเลยหลานเอ้ย
ครับสู้กันไปลุงผมก็ต้องสู้ในส่วนของผม
เออ
ลุงก็ต้องสู้ในส่วนของลุงนะ
เออ
ต่างคนก็ต่างสู้
ไปครับเดี๋ยวผมจะพาย้อนไปดูวันที่ผมได้มอบรถคันนี้ให้ลุง ว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันครับ
มีประโยชน์กับตาไหมคันนี้
ฮะ
คันนี้จะมีประโยชน์กับตาไหม
มีสิ
มีประโยชน์ตาเดี๋ยวคันนี้ เดี๋ยวปกติตาก็ตาชื่ออะไรนะ
ลุงช่วย
ลุงอะไรนะ
ลุงช่วยลุงช่วย
ลุงช่วยก็เก็บของเก่าตามแถวๆนี้อยู่แล้ว
เออ เออ
ตาแล้วผมขอเหน็บตรงนี้ด้วยนะ
เออ
คือก็จะได้รู้ว่า รถคันนี้ก็เอาไปจากผมเนาะผมก็จะมอบให้ตาเนาะ
เออ เออ เออ
ลุงบุญช่วยตาอายุเท่าไหร่แล้ว
เออ 75แล้ว
75
เอาไว้ไปเนี้ยเดี๋ยวลุงเข็นให้
เอาตามานี่มาตา
ฮะ
มานี่อ่ะตานี่ข้าวนะ
โอ้
อ่ะผมอันนี้ผมให้ตานะแล้วก็ให้น้ำตาไปให้ยายกินที่บ้านด้วยนะ
ขอบใจมากเลย อ่า อ่า
ส่วนยางข้างนี้มันแบนปะตาเอาไปปะนะ
ขอบใจมากเลย อืม
ผมก็มีไม่มากหรอกตาผมมีอยู่ 300ตาเข้าไปปะเอานะ
เออ เออขอบใจมากเลยขอให้หลานโชคดีมีชัยนะทำมาค้าขึ้น
300นะ ครับ โอเคแล้วก็ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ
ขอบใจมาก
นะตานะ
อืม
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับตา อ่ะ
เออ
ไปตาโชคดีนะตานะ
เออเออ
<laughs> ตามันจะร้องไห้เป็นอะไรตา
มันคิดถึง มันไม่มีลูก
เป็นเอาตาเป็นไงเป็นไงเอา
มันไม่มีลูกคิดถึง
เหรอ
มันไม่มีลูกคิดถึงเห็นเด็กๆนี้เห็นหลานๆนี่ก็เหมือนอย่างกับลูกนะ
ครับ
สงสาร
อ่ะตาก็ต้องสู้ต่อไปนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับตาครับ
ขอโชคดีมีชัยนะ
ครับ
เดี๋ยว คนนี้จะมาพักนะที่บ้านที่หลานว่า
โอเคครับ วันนี้นะครับก็มาเจอลุงเช่นเคยนะครับ ก็ได้บอกให้ลุงไปเอาขวดนะครับ นั่นก็คือ รถนะครับ3ล้อที่เราได้มอบให้ลุงตั้งแต่ครั้งก่อนนู่นนะครับ วันนี้แกก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับ ส่วนขวดที่ผมจะเอาให้แกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขวดกันว่าเรามีขวดมากแค่ไหนกันนะครับ ไปเข้าไปดูข้างในร้านกันนะครับ นี่ครับนี่คือขวดนะครับที่เราจะ ให้ลุงนะครับเราก็ไปดูตรงอื่นสิ มีตรงไหนกันอีกบ้าง โอ้โหในโต๊ะสนุกนะครับ มันมืด เปิดไฟดูสิปึ๊บ อ๋อนี่ไงตรงที่ลุงจะต้องมาเก็บนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมจะขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมีคลิปหน้ามา
นะครับนี่นะครับ
ยังไงเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ